14 กุมภามื้อนี้สิมาเว้าเรื่องความฮักเนาะ ป๊า จากวันแรก 14 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่นำกัน ฮักกันคือเก่า หรือว่ามีซังกัน หรือว่ามีคิดอยากปะกันแหน่บ่เนาะ เฮ้ย ข้อยอยากถามเจ้า เป็นหยังข้อยก็บ่ได้งาม
อ่า
ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยสั่นคอลอบักขามข้อเดียวนี่นะ เป็นหยังเจ้าคือเลือกข้อยทั้งๆที่ผู้หญิงงามหุ่นดี โอ้ย ขาวสูง มีหลาย งามกว่าข้อยก็หลายอะบ่อยากเว้า
เฮ็ดกินแซ่บพี่น้อง
เออ
<laughs> เฮ็ดกินแซ่บหาเงินเก่ง
เก่งเก่งส่ำใด เก่งพอส่วนผัวได้บ่
แม่นขายครีมก็เดียวก็เบิด <laughs> ก็เลยมัก
มัก ตั้งแต่เราสู้ชีวิตนำกันนี่ แบบว่า เคยคิดอยากหนีจากข้อยบ่
แต่ก่อนเคยเดี๋ยวนี้บ่อยากหนี แต่บางทีคิดอยากหนีอยู่
เป็นหยัง
พอมีขอร้อย
เป็นหยัง
เช้าเสยแลงเสยเดี๋ยวนี้ <laughs> สะกิดจั่งซี้ก็อยู่ซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> สงสัยของตาย
ตั้งแต่ลูกสามมานี่ แบบว่า โอ้
หาเมียใหม่อยู่นี่
ข้อเสียของข้อยเดะมีอิสังอีก
เออ
ข้อยพอสิได้ปรับปรุงตัวเองหั้นนะเพื่อเราสิใช้ชีวิตอยู่นำกันแบบยาวนานกว่านี้
ก็นั่นแหละ
อนาคตก็มองบ่เห็นดอกเนาะว่าสิอยู่นำกันฮอดไส อะ
คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตอนนี้ ตอนที่อยู่นำกันพี่น้องเอ้ย
อะ ให้ข้อยปรับปรุงอิหยังบ่นี่
นั่นแหละไปปรับปรุง <laughs> ไปปรับปรุงแหน่
ข้อยสิมาเว้าเรื่องข้อเสียของเจ้าได้บัดนี้
ว่ามา
ปรับปรุงแหน่เด้อ
อีสัง ว่าเป็นบัตร
เออ เว้าข้อเสียก่อนเนาะ เวลาอยากร้ายก็ร้ายบ่มีเหตุผล เวลาเราตีหน่อยหนึ่งนี่นะ ก็เหนือเหตุเหนือผล แบบร้ายบ่มีเหตุผลน่ะ เชิญมีเหตุผลแหน่ อีกอย่าง เวลาต่อหน้าหมู่หน้าคู่อะก็ให้เกียรติเมียแหน่ เว้ากับเมียดีดี
จ้า
ต่อหน้าแขกหน้าคนหั้น มันเป็นการทำร้ายจิตใจข้างในพู้น หั้นแหละสาเหตุที่เช้าเสยแลงเสยหั้นจักบ่
จ้า
มันเครียดอยู่ในใจนี่
<laughs> จ้า เดี๋ยวมันน่าสิว่านี่แน่
<laughs> บ่อีหลีใดข้อยซังคนบ่มักให้เกียรติกันนี่นะต่อหน้าคนอื่น กลับมาเรือนนี่สิผิดกันก็ช่างแต่บ่ต้องให้คนอื่นรู้ ข้อยบ่มักมาเสียงดังใส่ข้อยตอนต่อหน้าคนอื่นไผก็แล้วแต่ อย่ามาเสียงดังใส่ข้อยเว้ากันดีๆ บัด อยู่กันสองคนน่ะทื้นกันโลด
เงินเข้าให้ทุกบาททุกสตางค์พี่น้องเอ้ย
เงินก็ส่วนเงินอันเงินมันเป็นหน้าที่ที่เจ้าต้องให้ข้อยอยู่แล้ว
แล่นรถก็ให้ทุกกีบ
อันนั้นมันเป็นหน้าที่
เนาะหลานเนาะ นี่ถามลูกสาวสิเนาะเนาะ
อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเจ้า
ทักทาย
ปรับปรุงแหน่
ทักทายมันหมายว่าท่านผู้ชมเบิ่งสบายดีบ่สิ
อะ สบายดี เอายกมือสบายดี หนูชื่อน้ำใส
นี่
ข่อยชื่อน้ำใส
ฮักไผบ่นี่
ข่อยชื่อน้ำใสแต่ผิวข่อยแลปีปี้
ดำคน
<laughs> น้ำคุณ
จะฮักไผ
อ่ะมาต่อเรื่องของพ่อกับแม่ก่อนซะ มื้อทำอิฐที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันผ่านมา14 ปีแล้วนี่ ฮักหลายกว่าเก่าหรือว่าฮักน้อยกว่าเก่า
ฮักหลายกว่าเก่า
ฮักแฮงส่ำใด
ฮักแฮงกันทุกวันเนาะหลานเนาะสิฮักแฮงกันทุกวัน เฮ็ดได้มันหัว
เป็นหยังคือฮัก
บ่มีรถน้อยลอยบ่มีรถน้อยถอยลงเนาะหลานเนาะ
ฮักเพราะหยัง
ฮักเพราะความดี
แหน่ คือข้อยเองข้อยฮักเจ้าคือกัน
มีเขินอีก
เป็นหยังเลยเนี่ยเนาะ นั่นแหละก็ปรับปรุงกันต่อไปคือสองคนเฮาเนาะตั้งแต่จับมือเอากันนี่ก็คือเจอฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเริ่มต้นจากศูนย์
เพื่อสิมาถึงจุดนี้ได้ก็บ่ธรรมดา
เพื่อสิมาฮอดจุดนี้ได้คนที่เขามีมาอยู่แล้วหั้นเขาก็รู้สึกซื่อๆแต่ว่าคนที่สู้ด้วยสองมือ เริ่มต้นจากศูนย์หามานำกันพอได้อยู่ได้กินนี่ก็คือแบบเราภูมิใจซึ่งกันและกันเนาะยิ่งเราสู้นำกันในวันที่เราลำบากผ่านมันมาได้ พอมาฮอดจุดนี้ก็รู้สึกว่า ก็ฮักกัน ฮักกันหลายขึ้นกว่าเก่าอนาคตก็บ่รู้ดอกเนาะว่า มันสิอยู่กันตลอดรอดฝั่งบ่แต่ว่า มันที่ผ่านมามันก็คือแบบว่า <laughs> ขาดกันบ่ได้หั้นนะแบบว่า จักสิว่าจั่งใดแหละ
คือพี่น้องเห็นน่ะถ้าเห็นข้อยก็เห็นเพิ่นโลด
อ๋อ
สุดท้าย ก็บ่อยากเอาไปนำดอกแต่ ติดต่อยห้อยตามตลอด
<laughs>
ไปไสก็ไป
มันหลายนาทีนี่มันโหลดลงเฟซบุ๊กได้บ่นี่
เอาพอแล้วกันซั่น
พอแล้วอ่ะกอดกันก่อน
กอดกันกันอ่ะ
อีพ่อหอมอีแม่แน่